สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ bplquiz ค่ะ เป็นประจำแบบนี้นะคะ เจอกับเราทั้ง 3 คนนะคะ พร้อมกับสถานที่ที่เราจะวนเวียน ไม่ใช่วนเวียนสิ ไปเยี่ยมเรื่อยๆนะคะพร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะนำมาเสนอแบบเต็ม
ใช่ครับ
ครับคือที่จริงเนี่ย
ก็
ผมชอบนะเวลาที่
หึ
เราไม่อยู่กันแค่3คน
ครับ
มีแขกรับเชิญมาอะไรเงี้ยผมก็ชอบ
เอาอย่างนี้จริงๆแล้วต้องการจะสื่อความหมายว่า
ก็เวลามีแขกรับเชิญมามันจะได้มีความ
ครื้นเค
ก็
สนุกสนาน
รงดู
ถูก
อ่ะ
แบบไม่เป็นแบบปกติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมดูแบบว่ามีอะไรที่แบบดู
ถูก
special
ใช่
ถูก
ถ้านึกย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังจำผู้หญิงแบบชุดขาว
ครับ
สวยๆได้ไหมคะ
อือฮึ ไม่ก็คือจำได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะแต่มันมาซ้ำที่นี่
ถูกต้องค่ะ
แม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกในรายการก็ได้เจอ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เชิญเรามาอีกก็ตามอย่างนี้ป่ะ
แล้วแต่จะ
ผมไม่อยากพูดว่าจำได้ไม่ได้
ค่ะ
ผมพูดว่าไม่ลืมดีกว่า
เออเดี๋ยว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 
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะทีมงานของเรารวมถึงเราทั้ง3คนนะคะก็กลับมาที่นี่อีกครั้งนั่นก็คือ
ครับ Deep in Cafe ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะร้านกาแฟที่ แบบรวบรวมจากทั่วโลกมันอยู่ที่นี่ใช้คำว่าทั่วโลกเลยได้ไหมคะ
ครับถูกต้อง
ครับก็มีกาแฟจาก
อ่า
กัวเตมาลา
อ่า
จากบราซิล
ค่ะ
ครับรวมถึงจากเอธิโอเปีย
อ่า
ที่
ก็วนมาเรื่อยๆนะคะคือคุณผู้ชมต้องมาที่ร้านนี้แล้วก็มาบ่อยๆด้วย
ครับ ใช่
จะได้ชิมกาแฟหลากหลายรสชาติ
ถูกต้อง
ครับ
ด้วย
ครับ
นอกเหนือจากในเรื่องของกาแฟแล้วนะคะก็เรื่องของของหวาน
ครับ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นของที่คู่ควรกับผู้หญิงสวยๆ
ใช่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวสวยๆทำไมเธอต้องอย่างเงี้ย
นะ <laughs> คือมันเป็นท่าทางประกอบอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
นี้คือ อร่อยมากๆและนอกจากนั้นไม่ใช่ว่าจะมีแค่เครื่องดื่มหรือว่าของหวานนะคะในเรื่องของอาหาร
ใช่ อืม ครับ ใช่
ครับ
แน่นจริงๆหมายถึงว่าอิ่มแน่นจริง
ใช่หลายเมนูเลย ก็อย่างวันนี้เราก็ขอซ้ำด้วยกันเนื่องจากอร่อยเหลือเกินก็คือ
ๆค่ะ
เค้กเรนโบว์
ถูกต้องราดด้วยสตรอเบอรี่ซอสสตรอเบอรี่ได้ไหมใช้คำว่าซอสนะต้องเรียกว่าซอสไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ซอสอ่ะ
คือสตรอเบอรี่นี่ทำจากสตรอเบอรี่จริงๆนะไม่มี
ครับ
ครับ
การผสมอย่างอื่นคือบางครั้งเนี่ยเราไปซื้อทานหรือว่าอะไรเงี้ยคือสตรอเบอรี่มันรู้สึกเหมือนแบบเป็นสตรอเบอรี่แบบ
เจือจางเนี่ย
ไม่ได้ทำสดหรือว่า
เทียมเทียมแบบว่าผสม
ไม่รู้จะอธิบายคุณผู้ชมเข้าใจยังไงไง
อ่า
ครับ
อยากเข้าใจต้องมาชิมนี
ถูกต้องครับ
ครับ
่
อ่า
อ่ะมาที่เรื่องราวของเราบ้างดีกว่า
ครับอ่ะก็วันนี้นี่ สัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์แห่งความหฤหรรษ์เพราะว่าประเพณีบ้านเราเนี่ยก็เป็นช่วงสงกรานต์
ค่ะ ถูกต้อง
วันเพ็ญนะเดือน
หลัง
โอ้
12 อ๋อ
บางทีก็ไม่น่าเล่นทีมงานค่ะขอขันแล้วก็น้ำเลยค่ะจะประสาท
คนละเพลง
ศาสตร์ศาสตร์หรือลาดครับ
พิธีกร ศาสตร์ค่ะ
อ่า
โอ้ยไม่ใช่สิ ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องรดน้ำดำหงดำหัว
อ่า
เอ อ ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยอะต่อค่ะคุณพี่ค่ะ
ก็สัปดาห์นี้เกมบิ๊กแมตช์ของเรานะครับเป็นเกมระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับก็จะเตะกันในวันที่ 16 เมษายน
ครับ
5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นวันเสาร์ก็ติดตามกันได้
อือฮึ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแน่นอนว่าคำถามของเราในเบรกแรกนะคะ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับ
ครับ
2 ทีมนี้
ครับ
นะอยากถามว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย2ทีมเนี้ยค่ะเขายิงรวมกันกี่ประตู
ต่อครับ อืม
กลางกลาง
กลางๆคือตอนแรกก็มีคำตอบในใจ
ค่อนไปทางน้อย
พอแบบเริ่มขยี้เริ่มใบ้สโคปให้เล็กลงคือเริ่มงงไง
ตอน
อยากรู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะคะโยนช่วงนี้ให้กับสาวปิ๊นคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ BPL Quiz นะคะปินก็กลับมาทำหน้าที่ตามหาคนที่จะมาร่วมตอบคำถามกับเราเช่นเคยนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งสงกรานต์นะคะโอ้โหพูดแล้วก็อากาศร้อนเหลือเกินอยากจะวิ่งออกไปสาดน้ำซะเดี๋ยวนี้ และสุดสัปดาห์นี้ก็มีคู่ใหญ่ค่ะ เรียกว่าโอ้โห ไม่รู้ว่าสงกรานต์หรือว่าฟุตบอลคู่นี้เนี่ยอันไหนจะดุเด็ดเผ็ดมันไปกว่ากันนะคะ นั่นก็คือเชลซีนะคะ เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหฟ้าเข้มฟ้าอ่อนเนี่ยสู้กันมันแน่นอน เพราะฉะนั้นคำถามเราค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ 2 ทีมนี้นะคะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วว่าเขายิงประตูรวมกันได้กี่ลูกใน 2 นัดที่เจอกันคำถามง่ายๆเหมือนเดิมและน่าจะต้องมีแฟนบอลที่ตอบถูกแน่ๆเดี๋ยวไปตามชมกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่เราจะได้ดับร้อนกันโดยไม่ต้องเกรงกลัวอะไรนั่นก็คือ เป็นสงกรานต์มาแล้วนี่เราก็มาเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องสงกรานต์แล้วก็นักเตะในพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบูมบามครับ
ชื่อบูมบามนะคะมันมาจากบุ่มบามหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับ <chuckles>
ใช่จริงๆเหรอแล้วทำไมต้องเป็นบูมบามอ่ะ
อันนี้ก็
อันนี้มันดูโหดไปเนาะ
ครับ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าแบบไม่ได้โหดตามชื่อนะไม่โหดไม่โหด
ไม่โหดครับ <chuckles>
ในพรีเมียร์ลีกชอบทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบแมนซิตี้ครับ
แมนซิตี้อ๋อเขาก็เป็นแบบว่าทีมที่ใช้เงิน แล้วก็ได้ความสำเร็จกลับมาก็ถือว่าโอเค <laughs> มีนักเตะที่ชอบไหมในทีม
ก็โจฮาร์ทครับ
โจฮาร์ทนะคะ
ผู้รักษาประตูครับ
ผู้รักษาประตูอ๋อเขาเป็นดูแบบมาสุขุมอะไรอย่างงี้เนาะเอางี้ดีกว่านี่จะสงกรานต์แล้วสัปดาห์เนี้ยเออถ้าจะได้ไปบินไปอังกฤษเพื่อไปรดน้ำดำหัวใครสักคนนักเตะในอังกฤษเนี่ยอยากจะทำกับใคร
อืมคงเป็นโจฮาร์ทนั่นแหละครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ ไม่รู้สิครับ <chuckles>
ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบอะครับ ไม่มีเหตุผลอื่น โอเคบุมบามอย่าเพิ่งบุมบามนะแซวเล่น โอเค เรามาเข้าคำถามเรานิดนึง สัปดาห์นี้นะก็จะมีคู่ใหญ่เลย สีฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อนเชลซีเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของบุมบามมาแหละ ทีนี้จะถามว่า 2 ทีมเนี้ยเขายิงประตูรวมกันกี่ลูกใน 2 นัดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้ไม่นับนะ ลองจำได้ไหมแบบ 2 นัด บ้านซิตี้ด้วยบ้านเชลซีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาสัก
เดาๆก็ได้
ห้าลูกครับ
ห้าลูกใกล้เคียงแหละห้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ให้โอกาส
เอาสี่ครับ
สี่เดี๋ยวไปดูคำตอบ ตอนนี้เจอฝรั่งนะคะ ซึ่งเดินผ่านมาแล้วก็ได้ยินสำเนียงเขาคุยกับเพื่อนเนี่ยโหเป็นสำเนียง British มาเลย น่าจะมาจากอังกฤษแน่ๆ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันหน่อยดีกว่าค่ะ Hello.
Hello.
Hi, what's your name?
Del.
Yeah, how are you?
Yeah.
Are you
I'm very well, thank you. Yeah.
Okay? เขา
Looking forward to the game.
Yeah, me too. And where you from? I'm sure you're from Britain. Do you?
I'm from England, yeah, from the UK.
Okay. Okay, what's the city?
It's a very small town, about 2 hours north of Manchester,
Ah, okay.
called Millom. Millom, yeah.
Okay, but you support
But
what was the team?
I support Southampton. They're from the south, so
Yeah, that's why I'm curious.
yeah.
ก็เขาชื่อเดลนะคะ มาจากอังกฤษนั่นแหละนี่ แต่ถามว่ามาจากเมืองอะไรเขาบอกมาจากเมืองตอนเหนือซึ่งไม่ไกลจากแมนเชสเตอร์นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ว่าก็เลยงง เพราะว่าก่อนหน้านี้คุยกับเขาถามว่าเชียร์ทีมอะไรบอกเชียร์เซาท์แฮมป์ตันเพราะว่าเซาเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันก็อยู่ใต้ใต้กรุงลอนดอนไปอีกนะคะ แต่ก็โอเค Alright, can we get straight to our question? My question to you.
Sure, yeah.
Okay, in this week there are big match. There's big match about Chelsea
Mm-hmm. Yep.
and Manchester City as they're going to play against in this weekend.
Yeah.
And I'm going to ask you, in last season, these two teams, they play against each other like two matches. How many goals they scored in total, two matches?
Yeah. I can't remember. <laughs> I've got no idea.
Okay, yeah, that's not your favorite team.
I don't know.
Yeah, okay, that's fine.
Yeah.
You can just guess.
But if it's Chelsea, probably not many goals. They don't really score many goals.
Yeah.
And Man City, yeah, they're a good attacking side, but Chelsea tend to, as it was Mourinho used to park the bus. So
Yeah.
I don't know. I'm not really sure.
<laughs> Okay, I'll give you a clue. It's not more than five, actually.
Three?
Three?
Yeah, I don't know.
Come on, it's in between. Okay, forget it. Okay,
Okay, four.
what do you think?
Four.
Four, cool. I think that would be the great one.
Yeah.
All right, thank you very much for your time and all right,
My pleasure. Nice to meet you.
have fun.
Take care.
แฟนๆ ที่ได้ไปสัมภาษณ์มานะคะ ก็มีเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแหมก็น่าจะเชียร์กันสุดพลัง ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ มาจากเมืองอังกฤษเลย โอ้โห ประเทศต้นกำเนิดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรากำลังติดตามกันอยู่นี่แหละ ก็เลยมีinsight นะคะ มีเล่าเรื่องเกี่ยวกับทีมของตัวเองที่ตัวเองชอบอย่างเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นวิเคราะห์การตอบคำถามของเชลซีกับแมนซิตี้ด้วยแบบบอกว่ามูรินโญ่แหมในฤดูกาลที่แล้วน่าจะทำทีมยิงได้เยอะได้น้อยอะไรอย่างนี้นะคะ เดาก็เกือบถูกด้วยทีแรกแหมแอบใบ้ไปนิดหน่อยสุดท้ายก็ให้ตอบถูกจนได้แต่คำตอบจริงๆแล้วเนี่ยปิ้นจะแกล้งหรือเปล่าก็ต้องไปถามพี่เปรมพี่เตแล้วก็น้องนินิวนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วขอให้เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็ระวังอันตรายกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
และนั่นก็เป็นคำตอบแล้วก็ความคิดเห็นของคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ว่าแล้วเรานี่ไม่เจอสาวปิ๊งคนสวยของเรานานแล้วนะ เดี๋ยวต้องมีสักเทปหนึ่งที่มาสลับปรับเปลี่ยนกับนิวบ้างดีไหมคะ
ดี
เออเนาะ
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่
อ่ะพี่ไม่ได้อยู่ข้างน้องเขาเหรอ
ไม่ใช่ไม่อยากจะทราบว่าวันไหนพี่จะไม่มีนินิวอยู่ข้าง
เออ ขอโทษนะคะ ถ้าน้องออกภาคสนามนี่รับรองนะ คุณผู้ชมทางบ้านติดใจไม่ให้กลับมาแบบนั่งถ่ายรายการกับพี่แบบนี้นะ
ๆ พี่กลัวจะไปเหมาทั้งในทั้งนอกสถานที่เลย
นั่นน่ะสิน้องก็ว่าอยู่ว่าอ่ะเฉลยของเราก่อนค่ะคำถามแรกของเราที่ถามไป
อ่ะ ครับ ยิงรวมกันกี่ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วทั้งเหย้าและเยือนคำตอบก็คือ4ครับ
ครับเกมนัดแรกที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับจบด้วยผลเสมอ
ครับ
1-1 นะครับเป็นฝั่งทีมเยือนนำก่อนครับได้ประตูจากอังเดรเชอเล่นาทีที่ 71 ครับแต่เกมนี้มันมีความดราม่ามันเกิดขึ้นเพราะคนที่มายิงตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นคนคุ้นเคย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
เป็นรักเก่าๆ
อ่า
ครับ ก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดที่เป็นนักเตะเจ้าของสถิติยิงประตูมากสุดให้กับเชลซี
เข้าเรื่องตลอดอ่ะ
ครับ
ไม่ต่อสัญญาเขาย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญายืมตัว
อ่า ครับ อ่า
แล้วลงมาเป็นฮีโร่ครับยิงประตูตีเสมอให้แมนซิตี้ที่เหลือ10คนเนี่ยตีเสมอเชลซี
ครับ
1-1
อ่ะจากนั้นครับไปเตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันบ้างนะครับวันนั้นนี่2ประตูเกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกครับโรยเกรมี่ครับทำให้เชลซีขึ้นนำก่อนนาที41ครับก่อนที่ดาวิดซิลบาครับจะตีเสมอให้ซิตี้นาที45และจบเกมด้วยการเสมอกัน 1-1 ครับ
นะก็เป็นว่ารักใครชอบใครก็เชียร์ทีมนั้นแล้วก็ให้กำลังใจทีมนั้นละกันนะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วก็ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันจะเป็นอะไรพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม